สวัสดีค่ะ ยามพลบค่ำนะคะ ปรับพื้นที่จ้า ตัดหญ้านะคะ ตัด ปรับสถานที่นะคะ รกเหลือเกินจ้ะ มาดูมะละกอ นี่นะคะ สุกไปแล้วชุดหนึ่งนะคะ มะละกอพันธุ์เตี้ย มีโครงการนะคะ ตรงนี้ ปรับที่ดินก่อน แล้วก็ จะปลูกอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะ ตอนนี้ ตัดแล้วก็ดูสวยงามนะคะ สะอาดหูสะอาดตาจ้ะ อ๋อ จะปลูก เพื่อเป็นสับปะรดนะคะ ตรงนี้ สำรองไว้แล้วสี่ต้นห้าต้นนะคะ มาดูตัดหญ้านะคะ ทางตัดหญ้า ร่มรื่นดีนะคะ เป็นสวนยางของเราเองจ้า ยุงก็เยอะนะคะ เนาะ เดินมาแค่นี้ก็ยุงกัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินกลับแล้ว ค่ะ โอเคค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เลิกจากงานแล้วก็เดินลงมา ชมสวนดูนะคะ ยุงเยอะมากเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ